ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน เอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางแม่ชีดูดวงครับผมเนาะ เอาพี่น้องเนาะ ก็ให้เป็นแนวทาง ฟังไว้ให้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ฟังปริศนาธรรมนำกัน แต่ว่าที่แน่ๆ แอดมินมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งเป็นวิทยาทานครับผมเนาะ คำสั่งสอนของแม่ชีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญ มีหยังใครอยากรู้อยากทราบอยากเห็นอะไร ดูคลิปให้จบครับผมเนาะ ไปฟังปริศนาธรรมจากแม่ชีดูดวงครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องครับผมเนาะ พี่น้องดูคลิปให้จบครับผม อาจมีทีเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮงๆ ปังๆ ครับผม ไปรับชมบรรยากาศกันครับ
ของเพิ่นจริงๆ เนาะ ก็เพิ่นก็บอกให้อยู่ความฝัน แต่ว่าเพิ่นบ่บอกเลขครับพี่ครับ ฝัน เพิ่นก็ถามฝัน เพิ่นก็ฝันแน่นอนล่ะครับ ทุกคนก็มีฝัน
ต่างคนต่างนอนต่างฝัน
แม่นครับ
แต่ว่าฝันสิได้ตัวดีบ่ก็ไม่รู้
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับ FC ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเอา
ครับผม
บาดนี้ก็เขา เอา ครับ สวัสดีครับ คุณแม่ครับ
สาธุเจ้าค่ะ
ครับผม
อ๋อ สวัสดีครับผม
มื้อนั้นมาสอบถามคุณแม่เนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ถามว่าคุณแม่ดูดวงทางโทรศัพท์ได้บ่ หรือว่าคุณแม่ดูแบบใด มีค่าคายบ่ มีหยังบ่ อยากให้คุณแม่เล่าให้ฟังที่คุณแม่สิดูได้นะครับเนาะ
จ้า ก็พอได้อยู่ แต่ก็บ่เก่งเจ้าค่ะ คันเพิ่นอยากเบิ่งดวง อยากให้ซ่อยทางใดก็ให้เว้ามาแบบว่าให้ตรงๆ มา
ให้เปิดเผยความจริงมา
จ้า คือว่าให้ซ่อยจั่งซั้น เรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าอิหยังก็บ่เก่งก็พอซ่อยได้เจ้าค่ะ
ครับผม
บ่เก่งก็พอซ่อยนิดๆ หน่อยๆ ได้เจ้าค่ะ ว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ตกทุกข์ได้ยากบ่ หรือว่าหยังก็โทรมาเจ้าค่ะ
ครับผม
ก็ค่าคายก็บ่หลายดอกเจ้าค่ะ ก็ 100
อ๋อ ครับผม อันนี้เป็นค่าคายนั่นซ่อยธรรมดา เป็นแบบไอ้ที่ว่าซ่อย แห่งว่าเรื่องเล็กๆ น้อย
ๆ เจ้าค่ะ
ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆ อย่างกับว่ามีผีเข้า มีถืกของถืกคุณไสยได้แม่
ก็บ่ได้เอาหลายดอกค่ะ นั่นก็ 999 หั่นล่ะ คันเอาของออกก็บ่ได้ว่าเก่ง คันว่า คันอยากให้ซ่อย ถ้าบ่มีก็ให้บอก
ครับผม
ก็คือซ่อย
ก็คือซ่อย แล้วแต่สิพิจารณา ให้บ่ให้ บ่ว่ากันเจ้าค่ะ
ครับ บัดนี้คุณแม่ก็เลยว่าถ้าแม่นเบิ่งดวงเบิ่งหยังนี่ก็โทรมาคุยได้เห็นบ่แม่ เบิ่งได้
จ้า คุยได้อยู่เจ้าค่ะ
ครับผม
แต่ว่าในการปฏิบัติอีหยังคันอยากถามก็นิดๆ หน่อยๆ ก็ บอกได้อยู่ แต่ว่า
ครับ
บอกแล้วก็ต้องเฮ็ด
อ๋อ ครับ บอกก็ต้องเฮ็ด
จ้ะ
ต้องปฏิบัติตาม
ต้องปฏิบัติตาม
ครับผม
เจ้าค่ะ
ค่อยสิสำเร็จผล
เจ้าค่ะ
ครับผม
จิตใจต้องมั่นคง คันสิค่อยปฏิบัติ
ครับผม
สิเฮ็ดอีหยังก็สิราบรื่นในชีวิตไป
อ๋อ ครับ ทุกสิ่งอย่างถ้าเฮาเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะแม่เนาะ
เจ้าค่ะ บ่ต้องหลอกลวงเขาเจ้าจังซี้นะคะ
ครับ เพราะว่าอยาก บางทีก็จะให้เอฟซีนี่มาคุยกับคุณแม่โดยตรง เพราะว่าเพิ่นทักมาหลาย ว่าซั่นว่าเพิ่นก็อยากให้คุณแม่ซอยหลายอันหลายอย่างว่าซั่น บางคนก็ตกทุกข์ได้ยาก บางคนเพิ่นก็ยังลำบากอยู่ เพิ่นก็เลย
ก็โทรว่าให้ไปมาเบิ่งเจ้าค่ะ
ครับ แต่ส่วนหลายคุณแม่อยากให้เพิ่นมาเองบ่ จั่งใด
มาเองก็ได้ บ่มาเองก็ได้ แต่ว่าหากปฏิบัติตาม
อ๋อ คันแนะนำไปแล้ว
คันแนะนำต้องปฏิบัติตาม
จ้า ถ้าแม่นคันแนะนำแล้ว คันว่าเฮ็ด คันว่ามาแต่งพาข้าวก็ต้องส่งเงินมานี่ 1,000
อ๋อ
แล้วเฮาสิมาซื้อกับข้าวกับน้ำ ถ้าบ่เชื่อมาเบิ่ง แต่ว่าแม่เล่นไลน์เล่นหยังบ่เป็น เฮาก็ต้องซื้อ ต้องให้คนนี้ไปหาซื้อ อ๋อ มาเฮ็ดให้
ต้องมีผู้แทน
ต้องมี บ่มีผู้แทนเฮาก็ต้อง คันผู้ใด
ครับ
คันผู้ใดว่าเฮาหลอกเงินเอาเงินเอาทองนี่ ต้องผู้ใดมีเฮาก็ต้องถ่าย แล้วก็ต้องถ่ายรูปให้เบิ่ง
ครับ ต้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดให้จริงบ่
เจ้าค่ะ
แต่ว่าให้สิให้คุณแม่ส่งให้ทางลงทางไลน์นี่คุณแม่เฮ็ดบ่เป็น
บ่ค่ะ บ่เป็น แต่ว่าก็มาเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าก็บ่เอาหลายดอก คือว่าค่าค่ายเนี่ยก็ 399 แม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ครับ
เฮ็ดพาข้าวพาน้ำนี่ส่งมา พันนี่ก็ค่ากับข้าวกับน้ำเจ้าค่ะแม่ชีบ่ได้สันเด้
แม่น ครับ
เฮ็ดแล้วออกหมด
อ๋อ
แล้วก็สิได้ใส่พาข้าวอัน 19 บาท แล้วก็ใส่ซองอัน 399
อ๋อ ครับผม
ถ้าเฮาอยากเฮ็ดที่ว่าสิ่งใดที่มันยากหั่นค่ะ ก็ทอพอทันเว้าว่าหั่นล่ะเนาะ
ครับผม
แล้วก็คันบ่มีก็บอก
ครับ
คันอยากซอย แต่สิสำเร็จบ่สำเร็จขึ้นอยู่กับจิตใจเฮาเจ้าค่ะ
อ๋อ ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของเอง
จ้า เฮาต้องพิจารณาเจ้าค่ะ
อ๋อ ครับ
ในการมันเฮ็ดอันใดมันก็บ่เที่ยง ก็บ่แน่นอน
แม่นครับผม
ความบ่เที่ยงมันก็หลายเนาะเจ้าค่ะ
ครับผม
มันก็ธรรมดาเจ้าค่ะ
ครับ
ว่าเฮาสิเฮ็ดอันนี้มันก็ปิ้นไปอันนั้น มันก็พอซอยได้
ครับ
นี่ล่ะ เฮาก็อยู่ในศีลในธรรมใน
ครับ
ปฏิบัติเจ้าค่ะ
แต่ว่าคันผู้หนักๆ อีหลีนี่ อยากให้มาบ่แม่ คันผู้เป็นหนักๆ
คันผู้หนักๆ มาเบิ่งเลย เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์มาให้ฉันเบิ่งก่อน ถ้าจะหายนี่ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
มันจะรู้
ครับ
ถ้าติงได้หรือว่าเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ ก็มาเบิ่ง แต่ว่าแม่รักษานี่แม่คือว่า แม่มีแต่ยาธรรมดา บ่มียาต้มยาหยัง แต่ว่า
ครับ
เอายามาขายก็ 70 คือว่าเฮ็ดให้เพิ่นแล้วเพิ่นกิน เพิ่นอยากซื้อก็ซื้อ
อ๋อ
คันบ่มีก็ให้ ไปจั่งซั้นค่ะ
อ๋อ ครับ คือว่าเฮ็ดนี่สร้างทำบุญ ทำบุญไปนำ
เจ้าค่ะ
อ๋อ
บ่ได้ว่าสิเอาหมดซุบาท
ครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดแบบหวังผลกำไร
บ่
ครับ เฮ็ดนี่เฮ็ดคือเฮ็ดเอาบุญ
จ้า เทิงบุญเทิงเงินหั่นล่ะ แต่ว่า
ครับผม
ได้ก็เอา บ่ได้ก็แล้วไป เจ้าค่ะ ครับ ผู้บ่มีเพิ่นบ่มี เฮาก็แล้ว เฮาบ่ได้คาดค่าว่าสิเอาผู้ละพันสองพัน บ่เอา แล้วแต่
อ๋อ ครับผม
แล้วเพิ่นเอิ้นว่านานาจิตตัง มันบ่เที่ยงเนาะเจ้าค่ะ เฮาก็
ครับผม
คิดโตเพิ่นโตเฮาเนาะ
ครับผม
ค่ามันบ่มีก็บ่มีจักบาทเจ้าค่ะ
ครับผม
คันไปเมืองนอกเมืองนาก็ลูกศิษย์ลูกหาก็พอมี เขาก็โทรมาอยู่ คันตกทุกข์ได้ยากเจ้าค่ะ
ครับผม
มันก็บ่ได้ว่าดังอีหยังดอกเจ้าค่ะ ก็ค่อยเฮ็ด ก็ลองเบิ่ง คันบ่ลองเฮาก็บ่รู้เนาะคุณพ่อ
ครับผม แม่นครับผม
ถ้าว่าเฮาสิว่าเฮาเก่งก็ว่าบ่ได้ ก็เฮาก็ต้องเบิ่งเฮาเองเนาะ
ครับ อ๋อ
เฮาก็ ครับผม ค่อยปฏิบัติไป
ครับ
แค่นี้เนาะ
ครับ เจ้าค่ะ ครับ บัดนี้อยากถามเรื่องความฝันของคุณแม่ มีฝันบ่แม่
โอ้ ความฝันว่านี่เนาะ
ครับ ก็ฝันได้เบิดทุกคนแหละแม่ แม่ คืออยากฝันว่าแม่นี่ฝันว่าจังได๋แม่
มันก็
อยากสร้างวัดเชียงขวัญให้มันแล้วมันทั่วทั่ว
มีเท่านั้น อยากสร้างวัดให้ อยากเฮ็ดกำแพง
มันแล้วมันเสร็จ
มันก็ 7,000 ปีเนาะเจ้าค่ะ 7,000 ปีนี่ มันก็ย้อนยุคมาแล้ว ก็บ่ทันแล้วจักเทื่อ เพราะว่าวัดนี้มันจะเป็นวัดอันแม่ชีสร้าง เขาว่าภิกษุณีมาสร้างตั้งแต่อดีตไง
โอ้ สมัยตะกี้
บ่แม่ สมัยพร้อมพระธาตุ
อดีตชาติ
พร้อมพระธาตุ
พระธาตุพนม
นี่พระธาตุเฮานี่ เชียงขวัญน่ะ
โอ้ พระธาตุพังพวน
พระธาตุพังพวน
จ้า ก็มันไล่ๆ กัน ธาตุพนม ธาตุเนี่ย เชียงขวัญนี่มันเป็นภิกษุณีมาสร้างเจ้าค่ะ
โอ้
แต่วันนี้พระก็อยู่ยาก แต่ว่าก็บ่อีหลี มันก็ มันเป็นจั่งใดบุ คือว่าเฮาก็อยากสร้างหรือเฮาได้สร้างก็สร้าง เฮาบ่ไปยึดติดเจ้าค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วผม เนาะ มันก็ได้ 7,000 ปีเนาะค่ะ 7,000 ปีกับ 456 เท่านั้น
อ๋อ ครับ
เท่านั้นล่ะ
แต่ตั้งแต่เริ่มเพิ่นตั้งแต่อดีตบ่แม่ 7,000 ปีนี่
จ้า แต่อดีต
ก็แห่งว่า 456 กัปบ่ครับ ยังไงผม
มีเท่านั้น
โอ้ ครับผม เอฟซีครับ กับเพิ่นแม่ชีเพิ่นปณิธานเอาไว้เนาะครับเนาะ เอฟซีก็ให้วิเคราะห์ดีๆ นะครับเด้อ เท่าใดก็แม่ 467 ปี
167
167 ปี
167 นะครับ เอฟซีครับ อันนี้คือเฮาถามความฝันคุณแม่ก็อธิบายความฝันให้ฟังนะครับ เพิ่นปณิธานเอาไว้ว่าวัดนี้จะ เป็นมาแล้ว 7,000 ปี
อยากสร้างให้แล้ว
อยากสร้างให้แล้ว สิให้แล้วภายในเท่าใดก็
167
167 บ่แม่
จ้า แต่ว่าก็เฮาก็ฟังเอาล่ะเนาะ
ครับผม เอฟซี ก็ฟังเอาบ่
จังไปฟังเอาเนาะ
ครับ
แต่แม่ชีเว้าแล้วก็แล้วไปโลดเด้ ย้อนบ่ได้
ครับผม ครับผม
เว้าแล้วคือแล้วโลด
ครับผม
เอาจังฟังนำกัน เพราะว่าฟังเพลินซะเหลือเกิน
ครับ นะ พอฟังเพลินเนี่ย ฟังอดีตเมื่อกี้นี่
อดีต
เพราะว่าเพิ่นเว้าถึงไปตั้ง ย้อนกลับขึ้นไปตั้ง 7,000 กว่าปีนะครับเนาะ
แต่
อันคือแม่คือว่าอันตั้งแต่เริ่มที่นับอีหยังมานี่เพิ่นจักพันปีครับแม่ ในอดีตที่แท้ว่าวัดเชียงขวัญนี่
เอ้า คุณพ่อปิดซะก่อน เดี๋ยวฉันสิเว้า
โอ้
ฟัง ครับ ปิดก่อนค่ะ
เอา เอฟซีครับ
ปิดก่อนเด้อ
ครับผม เอาอันนี้ก็ให้